ครับสวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทั้งหลายนะวันนี้มาเจอกันอีกวันโอ้โหวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้านะตกมา2 วันแล้วเมื่อวานนี้ก็ตกทั้งวันนะวันนี้ก็ตกทั้งวัน แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีแดดรำไรนะแต่ว่าก็ยังไม่เยอะหรอก ถนนหนทางก็ยังแฉะก็ธรรมดาแล้วไอ้นี่น่าจะเป็นพายุอะไร มาลิกหรืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ติดตามข่าวกันนั่นแหละว่าวันนี้ฝนตกหรือเปล่าประมาณนั้น ลุงวันเห็นคนปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะทำงานออฟฟิศทำงานตามห้างร้านทำงานอะไรต่างๆ เห็นเขาถือกาแฟแก้ว คนละแก้วสองแก้วนะ ไอ้แก้วกาแฟเดี๋ยวนี้เขาก็มีหรูๆนะมีแต่ราคา30 บาท35 บาท50 บาท80 100กว่าก็แล้วแต่ว่าจะซื้อที่ไหน กาแฟที่น่านเนี่ยจะปลูกกันเยอะมากและจะหลายพันนะ และอันนี้ที่ของลุงวัน กินแล้วก็ขายอยู่ประจำอันนี้ก็เป็นกาแฟแถวแถวเมืองน่านนี่แหละแถวกาแฟดอยน่าน ก็ซื้อไว้ขายด้วยกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนกินกาแฟสมัยก่อนเนี่ยกับสมัยนี้จะไม่เหมือนกันนะสมัยก่อนนี้คนแก่ๆส่วนใหญ่จะกินกาแฟ นะคนหนุ่มสาวไม่มีนะ ลูกลุงวันสองคนก็ไม่กินกาแฟทั้งสองคนเมื่อก่อนนี้ลุงวันเองก็ไม่กินกาแฟนะ โดยเหตุที่ว่าเมื่อก่อนนี้ก็เชื่อครูนั่นแหละก็ครูก็บอกว่ากินน้ำชากาแฟแล้วจะไม่ดี ก็เลยไม่กิน แล้วลุงวันเพิ่งมากินเมื่อตอน หลังเกษียณนี่แหละ <laughs> ก็เห็นเขากินก็กินบ้างเลยก็แต่ว่าลุงวันไม่ได้ติดอะไรแล้วก็กินไปอย่างนั้นนะกินพอพวกมาก็ต้อนรับบางทีเราก็เกิดเช้าๆขึ้นมาไม่รู้จะทำอะไรก็เอากาแฟขึ้นมานั่งจิบอะไรประมาณนั้นกาแฟปัจจุบันนี้มันจะหลากหลายกว่าสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเนี่ยคนก็จะกินกาแฟที่ก็กาแฟแบบนี้แหละแต่ว่าเขามาคั่วเองที่เมื่อก่อนตลาดอัมพวาเนี่ยจะมีที่คั่ว ถ้าใครเคยไปเที่ยวตลาดอัมพวานะ เดินตามห้องแถวนะมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งเกือบถึงปากคลองวัดปะงามเนี่ยก็จะมีห้องหนึ่งเขาจะคั่วกาแฟขายก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนธรรมดานะคนที่มารับซื้อไปเนี่ยเขาก็จะแพ็คใส่ถุง นะแล้วก็ขายตามเรือขายกาแฟ นะก็จะประมาณนั้นนี่ลุงวันไปเดินไปเที่ยวงานดูหนังกลางแปลงนะกลับมานะโอ้โหหอมมากนะเห็นพาเดินผ่าน แล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาจะคั่ว ใส่ เม็ดมะขาม ใส่คั่วเม็ดมะขามนี่มันก็อาจจะมีผลดี2ประการนะประการแรกมันทำให้ กาแฟซึ่งมีรสเปรี้ยวก็คือถ้าเป็นสมัยนี้เขาจะเรียกรสฟรุตตี้ก็คือจะออกเปรี้ยวๆหน่อย ประการที่2 มันจะทำให้ปริมาณกาแฟเนี่ยเยอะขึ้น <laughs> แต่ลุงวันว่าเป็นเหตุผลอันสองอันนั่นแหละไม่ได้เป็นเหตุผลอันเดียวหรอกเพราะว่าคนโบราณนี่เขาจะรู้วิธีทำให้เป็น fruity แต่สมัยก่อนก็ยังไม่มีคำว่า fruity ยังไม่มีคำอะไรก็คือบางคนก็จะสังเกตได้บางคนก็จะชอบกาแฟที่มีรสออกเปรี้ยวๆนิดนึงปัจจุบันนี้ก็มีหน้าที่ที่น่านนี่ที่เป็น fruity ก็คือเขาจะเก็บ ก่อนที่มันจะแดง พอใกล้ๆแดงนี่เขาจะเก็บแล้วก็คือรสกาแฟรสชาติของกาแฟนี่มันก็จะออกเปรี้ยวๆอะไรประมาณนั้น แต่กาแฟสมัยปัจจุบันเนี้ย ก็จะมีหลากหลายมากนะ หลากหลายรสชาตินะหลากหลายแล้วแต่ทุกคนจะปรุง แต่และการคั่วกาแฟนี่มันก็ทำให้เกิดกลิ่นทำให้มันเกิดรสชาติด้วยนะกาแฟที่การคั่วไม่ใช่ว่าคั่วทรงเดชนะเอามาคั่วกาแฟ <laughs> เขาจะมีวิธีกรรมเขานะแต่ละวันคั่วไม่เป็นหรอกแต่ละวันก็มีนะที่บ้านเนี่ยจะมีกาแฟสัก 4-5 ต้นเนี่ย และกาแฟของลุงวันนี่จะมีสองแบบ ก็ไม่รู้หรอกบางอันนี่สุกจะเป็นสีแดง บางอันนี่สุกจะเป็นสีเหลือง แต่ลุงวันยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงลุง เดี๋ยวสักวันจะลองมาคั่วให้ดู <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะกินกาแฟ มีทั้งร้อนทั้งเย็น ถ้าร้อน กินกาแฟร้อน แล้วก็จะมีโอยุ ยุนี่น่าจะแปลว่าร้อนนั่นแหละคือโอยุบ้านเราก็คือกาแฟดำนั่นแหละใช่ไหมแล้วก็โอเลี้ยงโอเลี้ยงก็คือกาแฟดำแต่ว่าใส่น้ำแข็ง เมื่อก่อนนี้ชาวสวนเขาก็จะเอากระบอก ไม้ไผ่นี่แล้วกระบอกรองน้ำตาลนี่แหละ เขาก็จะล้างให้สะอาดในกระบอกของเขาที่รองน้ำตาลนั้นก็จะมีอยู่ลูกหนึ่งที่เขาจะไว้ใส่น้ำแข็งประจำไว้ใส่โอเลี้ยง เวลาเขากินไปขึ้นตาลไปแล้วร้อนเขาก็มาซดโอเลี้ยงใต้ข้างใต้ต้น มะพร้าวต้นตาลแต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีแก้วอะไรต่างๆมากมาย แล้วทุกวันนี้คนที่กินกาแฟไม่ใช่มีเฉพาะคนแก่ๆแบบสมัยเดิมแล้ว ก็จะมีคนหนุ่มสาวนี่เวลาออกจาก ไปเที่ยวไหนก็จะถือกาแฟคนละแก้วสองแก้วบางคนก็มีแก้วมาแก้วสุดหรูอะไรเงี้ย แล้วกาแฟ ก็จะมีหลากหลายฟาสมัยก่อน นะจะคือเขาจะทำปรุงให้รสชาติเนี่ยมากกว่าสมัยก่อนแต่ก็ลุงก็ไม่รู้ลุงก็ส่วนใหญ่ลุงวันกินจิบกาแฟก็จะเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลก็คือจะเป็นกาแฟดริปซะมากกว่านะไม่ได้กินกาแฟพิลึกพิลั่นถ้าลุงวันก็ไปเที่ยวนะเวลาไปดูร้านกาแฟบางทีผ่านระหว่างทางก็นั่งจิบกาแฟส่วนใหญ่ลุง ลุงวันก็ชอบกินคาปูชิโน่ ถามว่าทำไมถึงชอบกินทั้งๆที่อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำกินหรอก เหตุที่ชอบคาปูชิโน่ก็ลุงวันชอบกินฟองมัน นะประมาณนะบางลุงวันมาทำกินเองนะแต่ฟองมันก็ไม่ได้เหมือนเขาเพราะลุงวันไม่ได้มีเครื่องตีฟองเครื่องตีฟองนมอะไรแบบเขาหรอกไม่ได้ทำเพราะว่าลุงวันเน้นหนักจะไปขายกาแฟดริปซะละมากกว่านะก็คือง่ายๆแล้วก็ได้รสชาติของกาแฟแท้ๆไม่มีอะไรมาเจือปนอะไรก็ประมาณนี้เวลาคนเฒ่าคนแก่พรรคพวกเพื่อนฝูงมาก็กินกาแฟดริปอย่างเดียวไม่ได้กินกาแฟอื่น แต่ว่ารสชาติของกาแฟก็จะเปลี่ยนไปตามชนิดของกาแฟ นะบางทีชนิดของกาแฟนี่เขามาจากบนดอยเนี่ยแต่ละหมู่บ้านที่จ้างเขาสีบ้างบางคนก็มีโรงสี เองบ้างอะไรเงี้ยโรงสีกาแฟนะก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งคือเล่าให้ฟังกันแหละก็คือเขาตอนนี้เขาทำอุปกรณ์อบกาแฟบดกาแฟคั่วกาแฟอะไรเขามีหมดเขาก็จะทำให้ ชุมชนต่างๆเขาไม่ได้เอากำไรก็คือเหมือนเป็นการช่วยชุมชนให้ชุมชนได้ยืนด้วยตัวเองได้ ก็มีคนมาอบรมมีคนมา เรียนรู้วิธีการออกการทำ อะไรประมาณเนี้ย ทำให้ลุงวันนึกถึงกาแฟของชาวสวน นะสมัยก่อนชาวสวนเนี่ย พ่อลุงวันเนี่ยบางวันแกก็กินกาแฟใส่นม แกก็จะเอาปาท่องโก๋นะวางไว้บนฝากระป๋องนม วางไว้หัวนอนตอนที่เรายังไม่ตื่นเพราะแกบางทีแกไปทำงานเช้าไปแกเป็นช่างไม้ นะแกรับจ้างทำบ้านอะไรเงี้ย ก็นั่นเป็นครั้งแรกที่ลุงวันได้กินนะแต่ลุงวันก็ไม่ได้ติดกาแฟนะ จนกระทั่งทำงานแล้วลุงวันก็ไม่กินนะ แล้วก็ลูกลุงวันสองคนก็อย่างที่เล่าแหละก็คือไม่มีใครกินกาแฟปัจจุบันนี้ก็ยังไม่กินกันนะเวลาไปเที่ยวไหนนี่เขาก็ไม่กินโกโก้ไม่กินกาแฟส่วนใหญ่ก็จะกินน้ำอะไรของเขาไปอย่างนั้นแหละใช่ไหมน้ำหวานๆน้ำอะไรก็แล้วแต่เคยมี professor คนหนึ่งซึ่งแกเป็น advisor เราเนี่ย แกสอนวิธีกินกาแฟเรานะสมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย แกบอกว่าเวลาไปนั่งร้านกาแฟในออสเตรเลียเนี่ย ไม่ใช่ได้กาแฟมาก็ซดหัวหมด <laughs> หมดแก้วหรือหมดถ้วยแล้วไม่ใช่แกบอกว่า ให้มาเวลาให้มานั่งกินที่หน้าถนนนะหน้าร้านแล้วก็เดินดูคนไปเดินดูคนมาค่อยๆจิบกาแฟให้รู้รสชาติของกาแฟไม่ใช่เอาอิ่มหรือเอาอร่อยหรือเอามัน แล้วลุงวันก็ดีนะแต่เมื่อก่อนนี้ลุงวันกินกาแฟในออสเตรเลียเนี่ย$1ใช่ไหมแล้วก็ขนมชิ้นหนึ่งโอ้โหแต่ขนมในออสเตรเลียในเทสเมเนียนี่อร่อยมากมันมีขนมเบเกอรี่อะไรต่างๆที่หลากหลายมากกว่าเรานะไม่ว่าจะเป็นขนมปังเป็นเค้กเป็นอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันจะเยอะ ลุงวันก็เพิ่งเคยกินทาร์ตไข่ครั้งแรกตอนอยู่ออสเตรเลียนี่แหละเมื่อก่อนไม่รู้จักลุงวันลุงวันไม่ได้กินใน ขนมฝรั่งอะไรมากมายนะที่ขนมฝรั่งที่เคยกินก็เป็นขนมผิง และก็ขนมอะไรขนมอบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ของฝรั่งมันจะหอมนะ ก็เนี่ยเคยกินในเมืองไทยก็ประมาณนั้นไอ้เค้กก็กินเค้กแบบไอ้อะไรอะ เป็นหลายๆอันนะที่ขายตามร้านขายส่งขนมทั่วไปโอ้โหเมื่อก่อนชอบ นะและลุงวันไม่เคยกินหรอกทาร์ตไข่ก็ไปกินครั้งแรกมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันอร่อยและขนมปังต่างประเทศมันก็ไม่ได้มีแบบบ้านเรานะโอ้โหมีเยอะแยะมากมาย นะ ก็ professor คนนี้ก็ให้สอนให้รู้จักกินกาแฟหรือว่าอ๋อ บางครั้งกินกาแฟเนี่ย บางทีบางคนเนี่ยไม่ได้กินรสชาติบางทีกินหวบพวบพวบพวบ เหมือนกันนะก็พอหลังๆมาลุงวันก็นั่งจิบกาแฟเดินดูคนเดินผ่านหน้าบ้านอะไรประมาณนั้นแหละไม่ได้ติดใจรสชาติเลยแต่ว่า อย่างกาแฟแบบเนี้ยลุงวันก็พยายามสืบเสาะกันละว่าอันไหนหอมอันไหนอร่อยก็กินอันนั้นไม่ได้ อันนี้เป็นกาแฟแท้ๆนะกาแฟเป็นเม็ด ไม่ได้เป็นกาแฟ ปนเม็ดมะขามเลย แต่ว่าอันนี้ก็อร่อยนะ ลุงก็เลือกกาแฟที่เป็นอะไรเขาเรียก คั่วเข้ม dark roasted อะไรประมาณนั้นแหละก็ทำให้เห็นว่าการกินกาแฟของคนเราเนี่ยมันก็แนวโน้มมันก็ไปเรื่อยๆและคนเดี๋ยวนี้จะกินกาแฟมากขึ้น แม้กระทั่งคนอายุน้อยๆก็กินกาแฟนะ แต่ก็มีหลายคนที่ไม่กินนะรุ่นลุงวันนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่กินเนี่ยก็อาจจะด้วยกลัวหรือถูกสอนมาไม่ให้กินไม่ให้กินน้ำชากาแฟอะไรประมาณนั้น แล้วก็ ลุงวันก็จิบๆไปงั้นแหละแต่ถามว่าติดไหมไม่ติดนะ เพราะบางวันลุงวันก็ไม่ได้กินบางวันก็กินบางวันก็อ้าวเช้าขึ้นมาแดดอากาศดีๆก็มานั่งกินกาแฟเรือที่ขายกาแฟสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเจ้าประจำอยู่ 2-3 ลำแถวบ้านลุงวันนะ ในเรือนี้ก็จะขายพวก กาแฟขายน้ำแข็งขายชาโอสมัยจะเรียกชาโอเลี้ยงไม่ได้เรียกชาดำเย็นนะแต่เขาเรียกชาดำเย็นมาเมื่อไหร่ไม่รู้ ก็เด็กสมัยปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ได้เรียกแล้วนะ ไปเรียกชาเอาชาโอเลี้ยงแก้วนึงคนขายงงนะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง นะและต่อมาก็มีนะไอ้ที่ ชาใส่นมหรือว่าน้ำหวานใส่นมเรียกยกล้ออะไรเงี้ยก็ตามแต่ปัจจุบันนี้จะหลากหลายมาก ลุงวันไปส่วนใหญ่ก็สั่งอยู่เดิมๆนะไม่ได้บางคนเขาขับรถนี่เขากินแก้ง่วงนะกินกาแฟแต่ลุงวันนี่ไม่ได้กินแก้ง่วงเพราะว่าหนึ่งไอ้กาแฟนี่ไม่สามารถทำให้ลุงวันหายง่วงได้นะคือถ้าขับรถไปนี่ง่วงๆก็พักนั่นแหละไม่ได้ฝืน ไม่ได้กินกาแฟแล้วจะหายง่วงไม่หายหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ ขนาดก็ลุงวันที่เคยเล่าให้ฟังบางทีกินตั้ง4 โมง 5 โมง พอถึงเวลานอนมันก็ต้องหลับไปแหละใช่ไหมแต่ว่าถ้า ถามว่า สมัยก่อนเนี่ยคนที่กินส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนขึ้นตาล ผู้หญิงก็ไม่มีกินนะ สมัยก่อนผู้หญิงก็ไม่กิน แต่ปัจจุบันเนี่ยสังเกตได้คนที่ถือแก้วคนละใบสองใบไปออฟฟิศกิน ก็อาจจะเป็นค่านิยมด้วย อาจจะเป็นทำให้สดชื่นเวลาทำงานอะไรเงี้ยประมาณนั้นมากกว่านะ แต่ลุงวันก็เช้าขึ้นมานี่ลุงวันกินแก้วเดียวละ ไม่ได้กินเยอะแยะมากมาย แล้วก็บางคนเขาติดนะ บางคนก็รุ่นลุงวันเนี่ยก็มีกินสามแก้วสี่แก้วก็มีนะต่อวัน แต่ลุงวันไม่หรอก ก็กินเช้าๆ มาให้ ถามว่ากินทำไมให้สดชื่น ไม่ได้เกี่ยวกับสดชื่นนะ เกี่ยวกับนิสัยมากกว่า เช้าขึ้นมามานั่งจิบกาแฟ ดูเดินไปหน้าบ้าน ทักคนนู้น เอิ้นคุยกับคนนี้อะไรประมาณนั้นนะ ไม่ได้กินเพื่อให้ร่างกายสดชื่นแบบนั้นไม่ใช่ สมัยก่อนเนี่ย กาแฟแถวสมุทรสงครามเนี่ยมีหลายตรานะ หลายยี่ห้อ ก็แล้วแต่จะชอบยี่ห้อไหน แต่ว่าลุงวันไม่รู้เขาใส่อะไรนะ หอมมาก ใช่ไหม ก็ไม่รู้หรอกลุงวันเนี่ย เดี๋ยววันหลังลุงวันไปเที่ยวโรงที่เขาคั่วกาแฟอะที่น่านเนี่ย โรงเพื่อนของลุงวัน เดี๋ยวลุงวันจะถ่ายรูปมาให้ดูว่าเขาทำอะไรมั่ง ก็นี่แหละ วันนี้แหละ ลุงวันก็มาคุยเรื่องกาแฟเฉยๆ ไม่มีอะไรมากมาย ก็มาให้ดูกาแฟ กาแฟที่น่านนี่จะมีหลายแบรนด์ โอ้ หลายยี่ห้อมาก และหลายหมู่บ้านทำ เขาก็จะคั่วด้วยวิธีการต่างๆ กัน เดี๋ยววันหลังลุงวันจะเอาเล่าให้ฟังว่าเขาคั่วยังไงบ้างนะ วันนี้ลุงวันไปก่อนครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ขออย่าให้มีอุปสรรคในชีวิตนะครับ สวัสดีครับ